ขยำจนกว่ามันจะเข้ากันนะครับ คลุกๆกันไปขยำ แล้วเราจะตกใช้ประมาณเพียงนี้ นะครับพอละตอนหนึ่งครั้ง ถ้าเราตกเยอะหน่อยเราก็ปั้นใหญ่ๆหน่อย ครับผม เนี่ยเดี๋ยวอีก6 เดือนมาเจอกัน ตอนนี้ ฝนยังตกอยู่ทำหัวเชื้อ ลูกตาล เก็บไว้ใช้เองครับ ใครอยากจะทำก็ลองทำดูครับเนี่ย วัตถุดิบก็หาไม่ยากอะไร ก็มีแยมโล หัว อาหารปลาดุกหัวอาหารปลานิล หัวอาหารให้เก็บ กากน้ำตาล กะทิ แล้วก็ลูกตาล ลูกตาลประมาณโลนะครับ โลกว่าอะไรนี่ก็ได้ ต่อหนึ่งชุดนะครับ แต่มันเป็นอะไรสีเดียวกันแล้วมันจะออกมา สีออกนวล มองนี่